ของมันดีทั้งกระสอบอะแต่มันไม่ใช่ของที่ลูกค้าขายได้ เพราะตลาดตอนนี้มันไม่รับ ตรงเนี้ยก็คือการคัดเกรดของเราด้วย ไม่ใช่แค่คัดของดีอะแต่ของลูกค้าต้องทำกำไรได้ สินค้าที่ BUC คัดเข้ามาให้เนี่ยกำไรที่ลูกค้าต้องได้ต่อกระสอบเนี่ยต้องเกินครึ่งหนึ่ง ความสำเร็จของลูกค้าคือความสำเร็จของเรา เราต้องการให้ลูกค้าเติบโตไปพร้อมกับเรา สมมติว่าซื้อ ห้าพัน ถ้าคุณขายแค่ cream item ของคุณอะคุณต้องได้สักหมื่นหนึ่งละ จริงๆที่บริษัท BUC เนี่ยเราเริ่มต้นมาเกือบครบจะ ยี่สิบ ปีละเดินทางมาถึงตรงนี้ก็มีพี่สาวคุณโอเนี่ยเขาจบปริญญาโทจากที่อเมริกาเขาไปเห็นธุรกิจที่นู่นพอเขากลับมาที่เมืองไทยเขาก็เลยมาชวนเนี่ยธุรกิจเกี่ยวกับเสื้อผ้ามือสองอะที่อเมริกามันเจ๋งมากเลยอะก็เลยตัดสินใจว่าเอาโอเคมาร่วมกันทำตอนนั้นเราก็ศึกษาตลาดในเมืองไทยศึกษาในอินเทอร์เน็ตว่าเขาขายอะไรกันยังไงตัวละเท่าไหร่อะไรเงี้ย feedback พอตอนนั้นทำเสร็จปุ๊บเฮ้ยตลาดตอบรับดีมีลูกค้าสนใจเข้ามาเยอะแล้วก็เริ่มออกไปดูที่ต่างประเทศละก็เริ่มไปหาดูว่าเฮ้ยเราอยากได้จำนวนเยอะๆอ่ะเราขายไม่พอละเรามีกลุ่มลูกค้าที่ขยายมากขึ้นอย่างเงี้ยเราจะเอาของเข้ามาเพิ่มได้ยังไงเราจะไปหาจำนวนเยอะๆขนาดนั้นน่ะจากที่ไหนเราตั้งใจว่าเฮ้ยเราจะลงตลาดเสื้อผ้ามือสองจริงจังแล้วเนี่ยมันไม่ได้ขายเป็นชิ้นๆละที่ก็มาเริ่มขายห้าสิบตัวร้อยตัวขายเป็นแพ็คๆก่อน สินค้าของ BUC จริงๆมีหมวดสินค้าแบบว่าเยอะมากแล้วก็สินค้าเราใหม่คือสมมติว่าเปิดกระสอบมาเงี้ยเรามีเจอแน่นอนที่ว่าเอ้ยแบบมีป้ายอยู่เลยหรือว่าแบรนด์ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าก็มีครบหมดเลยจุดเด่นของ BUC นะคะเราเปิดให้ลูกค้าดูเนี่ยโชว์ หกสิบเจ็ดสิบ หมวดสินค้าเลยจะตัดความเสี่ยงตรงนี้ให้เลยก็คือเปิดมาลูกค้าจะเห็นของข้างในทั้งหมดเราก็จะมีเปิดโชว์ที่โกดังทีมเซลล์เราเนี่ยจะช่วยนั่งคัดเกรดกับลูกค้าได้เลยช่วยให้ความรู้ลูกค้าอันนี้คือเกรดนี้นะนี่คือเกรดนี้นะส่วนจุดที่สองเนื่องจากว่าพอเรามีประสบการณ์สินค้าที่เรานำเข้ามาคัดเกรดพิเศษที่ว่าลูกค้าซื้อจาก BUC ไปแล้วเนี่ยลูกค้าขายทำกำไรได้เพราะว่าถ้าสินค้าที่ซื้อจาก BUC เนี่ยมันจะไม่เหมือนจากที่อื่นเพราะที่อื่นเขาไม่มีให้หรอกเราไม่ได้เน้นของถูกเราเน้นของดีของพรีเมียมแล้วก็ของที่ติดเทรนด์สินค้าตอนนี้ เรานำเข้าโดยตรงคัดผู้ผลิตจากทางต่างประเทศทั่วโลกเลยสินค้าของเรามันก็จะไม่เหมือนกับในตลาดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ของ BUC ที่เราเข้มแข็งมากๆก็คือเรื่องทีมขายทีมขายของเราเนี่ยจะให้ข้อมูลลูกค้าตั้งแต่ก่อนซื้อละถ้าเราได้เข้าใจธุรกิจเราจะไม่เจ๊งเพราะฉะนั้นทางเราจะอบรมให้เขาให้ข้อมูลลูกค้าตรงนี้ให้เยอะที่สุดก่อนที่ลูกค้าจะซื้อมันก็จะมีขั้นตอนอีกว่าตอนที่เราซื้อเนี่ยบางคนเขาก็มายกกระสอบไปบางคนก็อยากให้เราส่งไปแล้วพอหลังจากซื้อไปแล้วเนี่ยเปิดออกมาเนี่ยคัดแยกคุณจะต้องคัดแยกยังไงแบบไหนเรียกว่าหัวแบบไหนเรียกกลางแบบไหนเรียกหางก็จะมีทีมขายที่คอยให้ข้อมูลเราตรงนี้ตลอดคือไม่ต้องห่วงว่าแบบเฮ้ยซื้อไปทิ้งแล้วไม่สนใจละเอ้ยฉันปิดการขายคุณจบละอันนี้ไม่ใช่เพราะว่าเราต้องการให้นโยบายของเราก็คือความสำเร็จของลูกค้าคือความสำเร็จของเราเราต้องการให้ลูกค้าเติบโตไปพร้อมกับเราคนที่เข้ามาเป็นสมาชิกเนี่ยก็คือตั้งใจจะเติบโตในธุรกิจนี้เพราะฉะนั้นเราจะมีโปรโมชั่นให้ลูกค้าเนี่ยทุกเดือนก็จะมีหนึ่งแถมหนึ่งสินค้าตัวนี้ช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าสมาชิกโดยเฉพาะ BUC เสื้อผ้ามือสองก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้าที่ต้องการจะเริ่มต้นธุรกิจเสื้อผ้ามือสองทางบริษัทก็มีทั้งเว็บไซต์นะคะ Facebook ไอ จี TikTok YouTube หรือว่าโทรศัพท์เข้ามาก็ได้ทางทีมขายทุกคนพร้อมดูแลลูกค้าค่ะ ความสำเร็จของลูกค้าคือความสำเร็จของเรา BUC เสื้อผ้ามือสอง